พนเดเมีแต่ามเป็นอนอกกันหน,นอกลายคร่จะไดะ้คู่ที่จิตหน่อยหน่อยคู่ที่แปดจะเป็นทั้งนักรบจากเสิงหวางบูมาหน่อยจะเป็นทั้งโรเจอร์หน่อยตีแทนโรเจอร์พบกับทั้งอุนวิชัยหน่อยจาก,าากปมสารีการจำใบหน่อยใบใหญ่หคู่ต่อไป มุ้งสีแดงมุงาาน,นีปิาย่านนะปไงไทไฟนะกล้ามีัเป็นมัดแบบไหเลยแลม้มันสีฟ้าเลยกะมันทร,รมาได้สูงมุ้สีแดงได้นะมุ้งสีฟ้าได้สูงเออได้กันคนละแบบได้กันคนละยางเอาขับไปเลย เอาตัวไปสกสารยอหัาใไ่โซอ่ระบังตาต้องต้องบึ้งัครักบึกเลว่ะอากรรมการต้องเนี่ยตรงเนี่ยอ๋อต้องฟังเออาไปยังทักคู่เอาเต็มที่อยู่เพอที่ที่การตตอสู้าลักดัง ร right, ับด right, oh, right, right! ูไรัแค่นะเอะไรก็ความตัดข้าวใหดุอะไรดยอดากเลยเจ้หน้านกากิเต้นออะไรอะไรครักศึกษาี่มาสายตาจะระเบิดเต้นเต้นชมต้อหาโอ้เฮ้ยเหมือนาท่วกน้อะไรก็สุดอมาธรรมดานักศการอด่าจะชวนด้กัน

จะเด็วมากเลวนะไปยังไม่ยังไม่มากเลยนะไปยังไปยังไปยลงไปยังลงไปไปเขาอยางคนเดียวโอ้โหโอ้ดูไม่ได้เลยดูแบบต้องคน เอาพยายามหน่อยต้องเบิกติกาอายกที่สองแล้วเออสวนโอ้ยตั้งตัได้เลยตั้งได้แล้วงวโอ้รัมนนี้เป็นยัง่ทันนั่เนักกีฬาเออลมแรงกงสั้นอ่ามันมีนาไปเอาแล้วตอบกว่าไห เราลุยตลาดที่มันหนักนาะมากพนเกันมนกพื่นเรกันโบนยมจสร้าง่อชโอ้หนักมาแล้ว้สงกันยากพอจะดียากพอจะดีด้วยกันต่ต่ตแล้วมาพักพอไปแต่ย่งเขาใ้ซื้อมาถึงแต่ต่อแ่มาพักพอไป,ไป,ไป มัะากัมาโอ้ยังมาเก่งโอ้ดาใคดามาอยู่เตใส่้ตมน้ำตูตใส่วยังเข้าไปอยาจจะตขาชวยมนช่วกันแล้วตันเข้าโอ้เน่ยกันแล้วแต้วเนี่ยเข้าเข้าไปเขว้นาคะา้เข้าไเไปมาเนยบไปดามาก ยังเข้ายังหาต่อวันนี้บอลเ่นไปไหนยังคนเล่นยังคนเล่นมันจะเล่นดวยกันเข้าๆข้มนซิฟ้าโอ้เตะมันตัวเสียงดังเสียงดังปั้งนึ่เใ่ปงราคาราคาราคงงโอ้ตมนตมุนซิลงเล่นกันนส่ใส่แล้ว

เดี๋ยมันนี่เดี๋ยวมันนีโอ้มนต์เป็นคนโคลใช่มาเใชโอ้ัไปรมาไปไ่งไปงคโอ้ขอเชิญท่านด้นโอ้ยนหน่อ่เเสไม่เปลี่ยนสีเอ่อสีขาวงามงามหลงมือคืนนี่ก็้งามเหมือนกันแต่เป็นสีดำ เอาออไปเลยออไปเลยราริวมเรียนรอดหาแล้วจ้อ้ยไอเอโอ้ใุงิแมาดไปหุ่นจ้าีกจะตกเสอยจัดไปลแลวกันเอาลบไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาแล้ว

อาซุมือสกัดสุมือสกัดเนยกแล้เออยพลแล้วผมสิ่งนีเหเป็นาชนะทีเอ็นตัวเก้านะรงนาพาเลินเออทีอว่ามีเสียงหหามาองมาเก็ดเออมีอายุนีเปเล็กได้นะแต่อาใ่แต่เออไทยฮุ้แไทหอยไปเออพารกนเออ ทางหน้าน่อยเสรเออให้เห็นเออทงานนี่คือคุ้มไปหน่อยหนึ่งเออเอาเอาคนละเรื่องม่าพิจารการจับคนละเรื่องแสดงมวยเอ่ออาจารย์ให้ใหพิจารณาจับขังหนึ่งใช้ขวาเลยเออขึ้นหนึ่งแล้วมือนหนึ่งจับขนันมันเออนี่งหนึ่นึ่เป็นการมอกเลย